พบกับ
พบกับเพลง
Twinkle Twinkle Little Star
โดย อุ้ง
อิง
และคุณครู
จ่า
โอเค อันนี้เป็นครั้งแรกของอุ้งอิงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูพัฒนากันนะมาค่ะ ช้าๆได้พอ นิ้วชี้ก่อน พูดโน้ตด้วย โด โด
โด โด
นิ้วนางนะ เก่งมาก สายหนึ่งลูกนิ้วนางนะคะ นิ้วนาง
นิ้วนาง
ตรงจุดนะ
ซ้าย
ซอน ซอน สไลด์ไปหาจุด ลา ลา สลับกลับไปที่บ้านเรา ซอน พูดโน้ตเลยนะคะ ต่อไปนิ้วชี้นะ
ซอน
ต่อไปนิ้วชี้มา ฟา ฟา
ฟาฟา
เยี่ยมมาก ปล่อยออกเป็นมี
มีมี
นั่น เก่งมาก เลมาซิ เลนิ้วนาง สายสอง นี่นะคะ เล ตรงนี้ดูนะนี่นะคะ ตรงจุดพอดีเลย นิ้วนาง
เล
เอ๊ะ ตรงจุดหรือเปล่านะ
เล เล
แล้วก็จบที่โด
โด
ซอน ซอน ฟา ซอนอยู่ไหนนะ จุดอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ซอน
นี่ สายหนึ่งเลย นิ้วนาง ตรงจุดนะ ซอน ซอน นิ้วไหนเอ่ย นิ้วไหนคะ
นิ้วนาง
ถอยหลังหน่อย ชนเหล็กแล้ว ชนเหล็กแล้วเห็นไหม โอเค ซอน ซอน แล้วก็ฟา ฟา มี มี เล
เล
นิ้ว เก่งมาก โห สุดยอดเลย อีกรอบหนึ่ง ซอน ซอน ฟา ฟา มี มี เล ตรงไหนนะ พูดด้วย ฟา
ฟาฟา
ฟาฟา มี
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 แล้วก็ เล
เล
โอ้ย เลตรงไหนนะ เล ดูมือเรากดถูกสายป่ะ เล โอ้ย เลย ลงมา
เล
เล รอบสุดท้าย โด โด ซอน
โดโด
นิ้ว
ซอน
ซอนนิ้วไหนคะ
ซอน
ซอน ซอน ซอน
ซอนซอน
ไปเที่ยวหน่อย ลา ลา
ลาลา
กลับบ้านเรา ซอน
ซอน
เก่งมาก ฟา ฟา
ฟาฟา
ปล่อยออกมีมี
มี มี
แล้วก็
แล้วก็
เล
เลเล
จบด้วยตัว
แล้วก็ตบด้วยตัว
โด หรือว่าคอร์ดอะไรนะ มันอยู่ในคีย์อะไร 2 4 5 ก็คือคอร์ดอะไรลูก
คอร์ดสี่
ไหนดีพร้อมกันสิ 3 4 บายบาย ที่มือ วู้